สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ YouTube ช่างรุ่งนะครับรถยกนะครับอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมินะครับวันนี้จะให้มาดูไททันสีน้ำเงินครับผมไททันจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับหล่มสักนะครับเสร็จอีกหนึ่งคันนะฮะกำลัง test ระบบแล้วก็เราก็จะ นำส่งลูกค้าที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ นะเป็นการช้อนล้อ Big M รถยกของอู่นะฮะวันนี้นะครับมาดูที่ช้อนล้อครับผม เห็นไหมครับที่ช้อนล้อของของของเรานะครับมีอุปกรณ์ช้อนล้อให้หนึ่งชุดนะครับ นะเป็นลูกรอกนกหวีด นะเป็นวินรันว่าตามเคยครับวินสิบสองรันว่าครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะฮะ นะครับ รถคันนี้ลูกค้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านใดสนใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับนะครับติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้านะครับ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด เก้าครับ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่ง นะครับ ช่างรุ่งรถยกชัยภูมิหรือ add เฟซนะครับ Facebook นะครับ Facebook ช่างรุ่งรถยกชัยภูมินะครับเข้ามาดูนะครับรายละเอียดการต่อรถยกคันหนึ่งจะทำยังไงบ้าง นะครับการต่อรถยก นะขั้นตอนวิธีการนะฮะนำเข้ารถเข้าจดทะเบียนจะทำยังไงผมให้รายละเอียดครบถ้วนครับผม นะครับ สวยงามอีกคันครับวันนี้อาทิตย์นี้ออกอีกหนึ่งลำนะครับเป็นไททันแคป นะครับ ซึ่งรถคันนี้ลูกค้าก็จัดแหนบมานะครับจัดแหนบจัด ล้อมาแต่ก็ก็ต้องไปปรับเซตอีกนิดหน่อยครับตามน้ำหนักที่เราได้ไป นะครับ ท่านใดสนใจนะฮะอย่าลืมนะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับรถยกนะครับอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมินะครับช่างรุ่งนะฮะจำไว้ได้เลยนะครับ นะครับ เราค่อนข้างที่จะ ทำงานแบบคุณภาพรถออกคันหนึ่งต้องคุณภาพครับ คันต่อคันคุณภาพต่อคุณภาพ นะครับไม่ใช่ทำออกเพื่อเน้นปริมาณแล้วก็ นะครับ ไม่มีคุณภาพเราต้องการคุณภาพครับทุกคัน นะครับ เหล็กข้างบนครับเป็นกล่องพิเศษ นะครับเดี๋ยวผมจะให้มาดูเหล็กดีกว่าเดินมาดูเหล็กดีกว่า นะครับ มีรถเยอะนะครับถ่ายหน้าบ้านเลย หน้าอู่เลย ที่ช้อนล้อนะครับมาดูเหล็กท่อนบน เนี่ยครับผม เหล็กท่อนบนเป็นเหล็กกล่องพิเศษครับหกมิล นะครับกล่องพิเศษหกมิล นะครับ ท่อนหางข้างนอกเป็นห้านิ้วนะครับห้านิ้วข้างในเป็นสี่ นะครับช่วงหาง นะครับหางตัวทีเป็นสามคูณสามนะครับ สามคูณสามนะครับจะไล่มาเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ ท่อนใหญ่นี่คือห้านิ้วนะครับห้านิ้ว นะครับ นกหวีดนะครับสวยงามนะครับ มีสแตนรองล้อให้หนึ่งคู่นะครับ นะฮะ วินสิบสองรันว่า นะท่านใดสนใจฮะอย่าลืมท่านใดสนใจครับติดต่อเราได้นะครับช่างรุ่งชัยภูมินะครับ ครับผมวันนี้สวัสดีครับผมครับผมครับ